สวัสดีครับพี่วิชาญครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมวิชาญ ชุมภูทองนะครับ รองผู้จัดการเทคนิคการไฟฟ้าจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ปัจจุบัน ใกล้จะเกษียณแล้วก็จะฝากแนวคิดใน ของของของระดับผู้บริหารมาสู่ผู้ปฏิบัตินะครับ แนวคิดในในในด้านนโยบายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็คือ ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงทางด้าน ปฏิบัติให้กับผู้ใต้บังคับบัญชานำไปใช้ นะครับ ก็ต้อง เริ่มตั้งแต่ ความคิดที่มีความคิดที่สร้างสรรค์ก่อนนะครับ สร้างสรรค์ในทางในสิ่งที่ดี รักองค์กรนะครับ ตอบสนองกับนโยบายของผู้บริหารที่ที่ได้มอบหมายให้กับพวกเรานะครับ การ ผู้ปฏิบัติในของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ เพราะฉะนั้น พนักงานทุกคนจะต้องมีความรักองค์กรเป็นเป็นเป็นหลักก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รักองค์กรเนี่ยเราจะทำให้ หน้าที่การงานของเราเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นแนวคิดต่างๆที่ทางผู้บริหาร ได้มอบมานะครับ เรานำไปปฏิบัติก็ก็ต้องก็ต้องทำให้ชัดเจนนะครับ เพื่อเพื่ออะไรเพื่อนำไปสู่ การบริการลูกค้าที่ดีนะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ของพวกเรานะครับ ก็ต้องนำนโยบายนำแนวคิดต่างๆ เอาไปใช้เอาไปปฏิบัติเพื่อให้ ลูกค้าเรามีความพึงพอใจแล้วได้รับประโยชน์สูงสุดใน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 ภารกิจที่ ผู้บังคับบัญชามอบหมายนะครับ ประมาณนี้ครับ
อ๋อน้องๆนะครับที่จะเติบโตไปเป็นผู้บริหารขึ้นไปเนี่ยแบบหลักการการทำงานแบบไหนบ้างครับ
น้องๆที่จะเข้าไปสู่เป็นผู้บริหารนะครับหนึ่งจะต้องมีการเสียสละนะครับ เบื้องต้นเสียสละก่อน แล้วก็มีความ มุ่งมั่นมานะ แล้วก็ สร้าง สร้างพฤติกรรมนะครับ สร้างพฤติกรรมใหม่ๆให้ให้กับองค์กรมีนวัตกรรมนะครับที่ที่ ให้กับ องค์กร สอดคล้องกับตามที่นโยบายของของของผู้บริหารก็คือ นวัตนวัตกรรมเป็นหลักนะครับ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับ
โอเคขอบคุณพี่วิจารณ์ด้วยครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ